ไหนมามา สวัสดีครับพบกับผมช่องสตีฟครับวันนี้จะพามาดูรถไฟฟ้านะครับ ของช่างต้อมนะครับ ทำแดดร้อนๆอย่างนี้ครับประหยัดพลังงานครับ ไหน ทางนี้ มาดูกันครับว่ามีอะไรอะไรบ้างนะครับ เลี้ยว มาครับ อันนี้มีอย่างมี
ก็มีแผงโซลาร์เซลล์ครับสองแผงแผงละสิบสองโวลต์กี่แอมป์มันแปดสิบแปดสิบแอมป์บอก
นี่ครับ
สิบสองโวลต์
แปดสิบแอมป์แปดสิบแอมป์
แปดสิบแอมป์ มอ
สองแผง
มอเตอร์ มอเตอร์ตัวนี้มีมีแปลงถ่านนะครับ นี่พัดลมระบายความร้อน ตัวนี้เป็นห้าร้อยวัตต์ครับปกติไม่ต้องใช้ถึงขนาดนี้ผมกลัวมันเอารถไม่ไหวก็เลยต้อง เอาเวอร์ไว้ก่อนครับ <laughs> บิดยกครับยกล้อเลยครับ
บิดบิดยกครับ อันนี้รุ่นรุ่นทดลองนะครับ โอ้ยไฟโทรมาอีก นี่นะครับ เดี๋ยวช่างไปแล้วครับแล้วก็มีแบตนะครับ แบตสิบสองโวลต์ สองลูกนะครับชาร์จจน ชาร์จจนแบตบวมนะครับไม่ได้ใส่ตัวตัดนะครับ ช่างต้อมมาอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คืออนาคตครับ
อันนี้เป็น จะใส่
ซื้อมาแล้วครับ
ของเว็บร้อย
รอแต่ ทำโครงใหม่ครับ
จะทำโครงใส่ล้อมอไซค์ครับ ให้มันทนทานกว่านี้นะ
ใช่มีโช้คมีอะไรครับเบรกเบิกระบบเบรกจะดีมากครับ
นี่ครับอันนี้ทดลองทำเล่นนะช่าง งบงบเหมือนงบจากมือนี่
ประมาณแปดพันกว่า
เหมือนขั้นนี่นะ
อืมแต่ว่ารวมรถได้
ไม่รวมรถแปดพันครับเฉพาะอะไร ไอ้ก้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> มารีวิวการขายกุญแจการขับอย่าง เด็กขับกันสิครับอย่างเดียวเลย เอาครับ ไหนไหนมีระบบ
ถ้ามีแดดนี่วิ่งไปเลยครับทั้งวันได้เลยสบายสบายครับ
วิ่งถึงกรุงเทพเลยครับ
แต่แต่แบตเตอรี่นี่วิ่งได้ประมาณ
ไหนเอ้ยมีกุญแจ
ห้ากิโลครับ ห้ากิโลแบตจะเริ่มอ่อน
เฉพาะบ่ต้องชาร์จนั่นวะ
ใช่ไม่ต้องชาร์จ
ถ้าชาร์จนี่ได้เมื่อมือ
ใช่ถ้าถ้าถ้ามีแบตนี่วิ่งไปเลยครับวิ่งไปทั้งวันเลยครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้น้องน้องไปเทนะครับน้องก้าวนะครับไหนวิทย์วิทย์ไปว่ามัน
ความเร็วอยู่ประมาณ ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
วิทย์แรงๆมันแรงวะ
คุ้ง
นี่นี่ไปเททางนี้ข้างๆเดี๋ยวได้ให้รถไปกัน
ให้มันไป
ทางนี้นะ
เออ
เอ้ยนี่เดี๋ยวเอาไปนี่ เอาไป วิทย์แล้วก็โกนกลับมาเด้อเดี๋ยวจะเพิ่ง วิทย์แรงๆไปเลยอ่ะ
บีบแบบคิวไปเลย
อ่านี่ ไปนี่นี่ไปคำค้างนี่ วันเร็ววันไหน อ่ะ โอ้ <laughs> มอบีก <laughs> นี่ครับ ข่าวเร็วมานี่ เอาแล้ว กลับมาวะ <laughs> ไปอีหลี แดดแรงๆอย่างนี้ครับวิ่งได้วิ่งได้ทั้งวันเลยนะครับ ปุ่นบอกกราฟเลยวะ <laughs> มาแล้วครับ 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 ดูครับโอ้โห เอาไว้ ซื้อกับข้าวซื้ออะไรได้สบายเลยครับไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับ ลงทุนครั้งเดียวครับเลี้ยวมาเลี้ยวมา
ชาร์จไม่ต้องชาร์จครับ
เลี้ยวมาวะ วัดเช็ดโอ้วัดเช็ดแผงโซลาร์เซลล์นะเว้ย โอ้ม่วงเต็มอยู่
ลงทุนครั้งเดียวไม่ต้องชาร์จครับ ขี่ไปเลยครับ
ชัด เขามาห่มอ่ะ
ถ้ามีทุนใส่ลิเธียมนิดหน่อยครับ
อืม เออเดี๋ยว
ไม่ได้ลากไม่ได้หยังเลยเว้ย
<laughs> บ่ต้องลากอันนี้รุ่นทดลองไงรุ่นทดลอง อันท่านนี่ขี่ได้ไหมบ่นี่
อันนี้วิ่งมาแล้วปีหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อืม อืมปีหนึ่งนะครับช่างว่าใช้มาแล้วปีหนึ่ง อันนี้นั่งน้ำหน่อยบ่
ได้
ฮะ
ได้
เอาละครับเดี๋ยวผม ไปนั่งเลยกันไอ้หุ่นไปทางนี้ด้วย
ไหนตั้งไหน
ไหนนั่งเลย
เอ้า
นั่งสองคนเลย ไอ้กาวนั่งทับพี่
ตาแบบเจ้านั่งนะ
<laughs> อ่าครับเดี๋ยวผมจะขี่ดูแล้ว
กิโลเนี่ย
ผมหนักเจ็ดสิบห้านะครับ
ไปทางไหน ไปทางไหน
เก้าอีก
น้องเก้าอีก
ไปทางเก้า
เก้านากิโลลูกสามสิบโลอ่ะ
เอ้ย
ไม่หนูหนักยี่สิบเจ็ด
เออยี่สิบเจ็ด
นะ ลอยโล่เหรอ
นี่ครับร้อยโลขึ้นเนินสบายครับ
โอ้ย เอ้ยยกล้อมาดิ <laughs> โอ้ฟังเสียง <laughs> โอ้ ไปไป กี่ไม่รอรุดแล้วนี่ <laughs> โอ้ โหเร็วมากนะครับ โอ้ เร็วมากเลยนะครับ
อ้วนมองอ้วนมอง
เอาละเอาละ เอาไป เดี๋ยวไปทางนี้ เดี๋ยวไปเล่นนี่ไปเล่น โอ้โห มันก็เร็วใช้ได้อยู่นะครับประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับนี่แผงโซลาร์เซลล์เป็นหลังคาพอดีนะครับ โอ้ยแดดร้อนๆอย่างนี้วิ่งทั้งวันครับ เลี้ยวเลี้ยว อืม โอ้โอ้ <laughs>
ไปต่อมั้ย
นี่จอดจอดนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิว จอดนี่แหละ
เบรกมันบอกค่อยดี
เอาตะลืออีก เอาลงกันเดี๋ยวพี่ลงกัน
มันต้องไม่เบรกหลัง
โอ้ โอ้ยมีกุญแจด้วยครับ
คันค้นสิฮัดเกียร์ต้อง
<laughs> เอา
ต้องค่อยๆบิดก่อน
โอ้
คันคันบิดไปได้แล้วครับรุดเลย
นี่ <laughs> นี่นะครับ
สนใจทำให้ผู้สูงอายุได้นะครับ
อืม นะครับทำให้ผู้สูงอายุ คนพิการได้นะครับนี่ครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันครับขี่ทั้งวันฮะ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ ครับ <laughs> น้องก้าวครับ เอาไปจอดเอาไปจอด